สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไอซ์ อภิษฎาโพสต์ภาพปล่อยปลาเรียกได้ว่าสำหรับไอซ์ อภิษฎาช่วงนี้แฮปปี้กับชีวิตโสดอย่างมากแต่ก็ไม่วายเจอข่าวให้ได้ยินกันอยู่เรื่อยๆล่าสุดไอซ์ก็ได้ไปทำบุญปล่อยปลาที่ท่าน้ำของวัดเทวราชกุญชรวิหารโดยเจ้าตัวได้โพสต์คลิปขณะปล่อยปลาซึ่งปลาพวกนั้นซื้อที่ตลาดโดยไอซ์ อภิษฎาได้โพสต์คลิปขณะปล่อยปลาลงใน ไอ จี ของเธอนั้นแคปชั่นว่าเอาบุญมาฝากค่ะไปตลาดไปซื้อปลาในตลาดมาค่ะแฮชแท็กพยายามเก็บสีหน้าสุดแล้วค่ะแอบกลัวปลาอยู่เบียดเบียดกันหลังโพสต์ได้ไม่นานก็มีชาวโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์เป็นกระแสหนักมากโดยได้มีคอมเมนต์ว่านักวิชาการวอนอยากทำบุญด้วยการปล่อยปลาอย่าปล่อยปลาดุกระบุปลาดุกหนึ่งตันสามารถกินสัตว์น้ำประมาณหนึ่งล้านแปดแสนตัวต่อปีซึ่งปลาดุกปัจจุบันนั้นเป็นลูกผสมจากปลาดุกยักษ์จากทวีปแอฟริกาและปลาดุกอุยหากนำมาปล่อยตามธรรมชาติจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศได้ขอร้องอย่าปล่อยปลาดุกเลี้ยงลงในแม่น้ำครับระบบนิเวศจะเสียหมดปลาดุกพันธุ์ผสมถูกเพาะมาเพื่อเป็นอาหารครับไม่สามารถขยายพันธุ์ได้เปรียบเหมือนฝูงเอเลี่ยนกินและทำลายระบบนิเวศแต่คุณบีปล่อยด้วยจิตใจที่ดีก็เกิดกุศลผลบุญครับคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดสาธุครับชาวเน็ตกล่าวทางทีมงานก็ขออนุโมทนาบุญกับสาวไอซ์ อภิษฎาด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้สาวไอซ์ อภิษฎาครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ